เก็บไปน้ำแล้วก็เปล่าเฮ็ดเปล่าแล้ว
เฮ็ดนำบ่ทันเลยว่าเขาสะถิ่นบ่ได้
เขาบ่ได้เอาซ่อนนะ
พอแล้วเนาะก็บ่แม่นแม่เขา
แม่ค้าขึ้นมาละแม่ตีแม่ค้า
ให้ว่าแนวใดเนาะบ่แม่นแม่เขาก็สิสะ
มันก็ห้ามอยู่แต่ว่าข้างนั่ง
แม่เขาก็ยังสะได้เขาทำ
อยากขายคือว่าล่ะอยากขายอยากขายเนาะแม่เนาะ คนสวยหันหน้ามาดูคนสวย
โอ้ยบ่ได้หยังดอก
เอาขึ้นหน่อย มันขึ้นหน่อย
ขายไปนั่นน่ะกุ้งนั่น
อ๋อขายแล้วบ่
กุ้งนี่ได้กุ้ง
ใส่กุ้ง
แล้วมันไม่มัด
อ๋อ เอาเร็วๆถุงใส่ถุงใส่เอาถุงใส่เร็ว เที่ยง
ยุดจี้นี่
จุดจี อ๋อกินรอตัวหน่อยนะ
รอเพิ่นเอาเมื่อละ400
อ๋อเอาแล้วบ่นั่น อันนี้เหลือ
เออบ่ทันได้ขาย
อ๋อตัวนี้เหลือ
100ตัว
นี่100ตัว
400
อ๋อ400ตัวนึกว่าแต่100ตัว อันนี้สาวฝั่งลาว
เพิ่นว่าเอา
ผู้สาวมาจากฝั่งลาว
เอาอันนี้นะ เอาก็เอา เห็ดไข่เห็ดไข่
มันก็ตายแม่นะ มันก็ตาย มันทับกันเหรอคือมันกัดขากัน
เย้
กัดขากัน
อะไรที่ละยาย
เรียกที่แรก อ่านใครหน่อยเนี่ย
ไม่ยัง
ได้นี่
อะไรอีหยัง
400ตัวนี่กิโลนี่ร้อยละร้อยร้อยตัวร้อยตัว140
เป็นล่มแหละเป็นล่มแหละกินไปเนี่ย แม่นบ่หัวหน้าค่าแรกเนาะ
อะไรของกินกันนะจ๊ะ
เห็ดปวกเห็ดปวก ของบ้านเฮาพี่น้อง ของบ้านเฮาหวานแม่ใหม่ โอ้ไม่เกลียดอ่ะที่ยังหนาแกงเลย
จ้า
ไม่น้อยดีหนาแกงเนาะ กำลังพอดี พอดีพอดีเลย หน้าแกงจังเลย หาเองขายเอง บ่ต้องซื้อผู้ใดเลยคนนี้ บ่ต้องซื้อผู้ใดหาเองขายเองพี่น้อง
แม่นค่ะ
ได้เองเบิดเงิน ไปเลี้ยงผัวเรา
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
เลี้ยงผัว อันนี้ไม่ค่าไม่พี่น้อง เห็ดเผิงเห็ดเผิง อันนี้ก็กิโล ถุงละ100ตัว
น้ำเฮ็ดจักบาทให้ลง
โอ้ยหลาย ตีมันตีตีมันนี่หลายแต่ป้าด เป็นหมูเลยว่ะพี่น้องเป็นโลเลยครับ
โบ
เป็นเก็บ
โบ
เป็นโล
ไม่เฮ็ดว่าหันมาเดียว
เก็บมาเองนี่เก็บเองขายเองของบ้านเฮา
บอกใหม่เด้อ
ของบ้านเฮาครับของบ้านเฮาแซ่บๆนะครับ เก็บเองขายเองของบ้านเฮาแซ่บ บ่ได้ข้ามน้ำมาเลยนะ
เดี๋ยวเด้อนะ
ของบ้านเฮาครับ
เอ้ย ไปซ้อมจะมาเฮ็ดของกูขวบ
บ่ได้ข้ามน้ำทะเลมาดอก
มันขี้คร้านอยู่
บ่ได้ได้
เฮ็ดบ้านเฮากินแซ่บๆค่ะ
หวาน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 แม่ค้าสวยพร้อม
ให้เศร้าก็ได้
สองแก้วข้าว
โอ้เห็ดไข่ ลูกเจ้าบ่
ใส่มันไปใส่
ไม่ยังดอกมันมาจับดอก มันเบิ่งซื่อ อย่าไปเคาะ <laughs> อย่าไปจับข้อมันไกลเด้อ หนูหนู
เลขจะออกไก่เหรอ
หนูหนูพะนะ
หนูได้ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายแล้วเอิ้นครับนะผมตลก
แต่ลูกชายหนูยัง14
อ๋อหนูบ่
15ยังเอิ้นหนูแต่ใดมา
อ๋อเป็นคำสุภาพบ่
จีไผบ่
เคยเอิ้นตั้งแต่เลี้ยงเด็กเลยบอก
เที่ยวเจ้า
ว่ามันคงสูง
ข่อยบ่มีเวลาข่อยจุจี มีอยู่บ้านข่อย
แต่เวลาด่าผัว เออแล้ว
บ่จักอืด
แม่ว่าเจ้บ่มีเวลาหามีแต่เวลาด่าผัว
อันว่าที่รอกะอื่นๆอยู่จะมันอยาก
ฝุ่นอื่นๆแล้วอะ
โอ้ยขอกระโทษ
บ่มีแล้ว
ว่าตะออนซ่อนแต่อื่นๆไปนะ ว่าตะออนซ่อนอื่นๆอยู่
ร้อยเดียวค่ะ
ของบ้านเฮาได้แม่น่ะใหม่ๆเนี่ย ใหม่ๆเลยบ้านเฮากินแล้วหวานบ่ได้ข้ามน้ำมา คันข้ามน้ำมันจืด
เออเบิ่งได้ลูกแต่ว่า
มันบ่เบิ่งได้
แต่ว่าหามดื้อ
มากับแม่ เพิ่นมาพาแม่มาขายเห็ดลูกชายหล่ะพาแม่มาขายเห็ดพี่น้อง
มันจะกัดมือนะ
มันแก่
คือบ่อยู่กับยายา
เห็ดเพาะไฟนี่บ่แก่ดอกแม่เท่าหนังนั่น
จังหวัดละวัน
หนังน่ะมันนอนแม่หนังเข้มหมดแล้วยามนี่
บ่มาข่อยออกใหม่
แม่ครับก็หนังเข้ม
นี่บอกข่อยซองมึงว่ามัน
จุดจี จุดจี
โอ้ย
ดีจ้า
จี
ซองมึงแหละคือจังมันโอ้ยจิหลอก
50 บาทแม่เอาเลย
เอ้าถือเลยแม่แม่50 บาท แกงไข่มดแดงนะ แกงใส่อันหน่อไม้ จุดจีนะ
นี่นั่นก็บ่เอา
นับเอารถยาย
แกงใส่หน่อไม้แกงใส่หน่อไม้
ไข่ เห็ดบ้านเฮาเด้อครับ นี่บ่แม่นเห็ดอันมาแต่ทางอื่นเด้อนี่พี่น้อง
ไม่ได้บ้านมาพี่ของบ้านเฮาเบิด
ของบ้านเฮาเบิดเลย
ครับ
กุ้งโค้งนั่นนี่ได้ น้ำไหลเฮาได้ยาย
เตา เห็ดบวงนี่ก็งามขนาดครับขาวงามขนาด
เห็ดโคนน่ะ ยากบ่ยากได้แม่ คัดใส่
แม่นเอาเป็นนะ
ขายแต่มันเป็นตรงลงนะ ขาวปานหยัง
อันนั้น
ไปใส่เกลือ เอาไปใส่เกลือ
บ่ได้ต้องใส่หัวหยังมัน
บ่
มันมีดินของมันอยู่แล้ว
อ๋อ
คันมันอ่อนนะมันลุยๆ
ตอนนี้ก็มาช่วงเช้าครับ ประมาณ 8 โมงกว่าๆ มาตลาดลานดอกจาน เป็นวิถีแม่ค้าครับ เป็นของพื้นบ้านเฮา เห็ดบ้าน เป็นเห็ดบ้านครับผม เห็ดบ้าน เห็ดบ้าน ของบ้านเฮาบ่ได้ข้ามน้ำมาครับผม แม่ค้าสามคน คนนี้เก็บเองครับ เก็บเองขายเอง ไปหามาเอง บ้านเฮากำลังหลาย ฝนก็ดี ฝนตก แล้วก็เห็ดออกดี มีทุกหมู่บ้าน มีทุกหมู่บ้านครับ ไปหาบมาจากป่าเพิ่นว่า หาบมา บางคนก็บ่ขาย บางคนก็มาขาย เขาก็เก็บไว้ได้กินหลายมื้อ เอาไปเด็บไว้นะครับผม เก็บไว้ เก็บไว้ ถือว่าบ้านเฮาเป็นบ้านอุดมสมบูรณ์อีกบ้านหนึ่งครับ ภาคอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม นี่ ลูกค้ากำลังเข้ามา แต่ว่ายังบ่หลายปานใด เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์เนาะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อ ตลาดลานดอกจาน อำเภอเขมราฐ ติดฝั่งโขงครับผม นี่ฝั่งโขง ติดฝั่งโขงอยู่ ติดฝั่งโขง ง้อยฝั่งโขง อันนี้เป็นหอประชุมของเทศบาลตำบลเขมราฐครับผม เสาประชุมก็ลงยังอยู่น้ำโขง เอา ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมเด้อ เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งของอาหารพื้นบ้าน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเห็ดครับ เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดเผิ้ง จิหล่อกำลังออกใหม่ จิหล่อยังบ่หุ้มก้นปานใดพี่น้อง ยังบ่หุ้มก้นครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆ
ยังบ่ตอมเนาะ
หมอเพื่อน หมอเพื่อน
หาหมอนี่
ทั้งหมอทั้งเพื่อน ภาษาข้อยก็เพื่อน
จักแล้ว มันละเอิ้นกันไปทั่ว บ่ได้ถือกันดอก
หมอนี่แปลว่า
คนลาวนี่เขาบ่ถือกัน
แปลว่าเพื่อน แปลว่าหมอ
ลาวเด้ บ่ได้เป็นลาวลูกชาย บ่ได้เป็นลาว ปานนั้นได้ ลาว กูก็ว่าเป็นลาว
เออ
เพราะว่าเป็นคนไทย บ่ได้ว่าปานนั้น
หากินเก่งเนาะ คนลาวเนาะ หากินเก่ง หาเงินเลี้ยงผัวเก่งเด้
เลี้ยงปานนั้นก็ยังบ่อยากใหญ่อยู่ ผัวก็ได้